สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่เราได้นำเสนอ กิ่งตอนชำผักหวานป่าพันยอดสีทอง ใบใหญ่นะฮะ ประชาสัมพันธ์ไปให้พี่น้องได้รับทราบกันนะฮะ ขณะนี้ก็มีพี่น้องที่สั่งจองไว้นะฮะ ก็ได้เดินทางมารับไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น ไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะฮะเริ่มทยอย สั่งจองแล้วก็ต่อคิวกันไว้นะครับ ทางสวนก็จะดำเนินการนะฮะ ทำกิ่งตอนชำ นะฮะไว้ให้พี่น้องเมื่อครบกำหนด เราก็จะมารับกันไปแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยากได้ กิ่งตอนชำผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ จากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ เราก็จะดำเนินการ ชำนะฮะแล้วก็ เลี้ยงไว้ให้พี่น้องจนกว่า กิ่งจะสมบูรณ์และพี่น้องก็มารับไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ สั่งจองกันเข้ามานะครับ เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ ครับ สวัสดีครับ